สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจใน insight บอลสเปนวันนี้นะครับ ไปดูความพร้อมของเรอัล มาดริดในการจะลงแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพในค่ำคืนนี้ จากนั้นไปดูเรื่องของมาร์คอังเดร แทร์ สเตเกนนะครับที่ยอมจะลดค่าเหนื่อยเพื่อช่วยบาร์เซโลนา และเรื่องราวของอเล็กซ์โมเรโนนะครับที่ปฏิเสธการย้ายไปร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ในนาทีสุดท้าย ก่อนชมคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ insight บอลสเปนนะครับให้ insight บอลสเปนได้อยู่คู่กับแฟนบอลตลอดไปครับ เริ่มที่เรอัล มาดริดนะครับในค่ำคืนนี้พวกเขาจะมีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันยูฟ่าซูเปอร์คัพ รายการนี้นั้นมาดริดได้แชมป์มาแล้ว 4 ครั้งนะครับก็มีทีมที่ได้แชมป์มากกว่าพวกเขาเพียงแค่ 2 ทีมนะครับนั่นคือบาร์เซโลนาและก็เอซีมิลานที่ได้แชมป์ไปแล้ว 5 ครั้งถ้าหากมาดริดสามารถเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ในค่ำคืนนี้มาดริดเองก็จะขึ้นไปทาบ 2 ทีมนี้แหละครับตอนนี้มาดริดนั้นได้ไปแล้ว 4 ครั้งเท่ากับลิเวอร์พูลนะครับ ทัพเรอัลมาดริดได้เดินทางไปถึงเฮลซิงกิที่ฟินแลนด์นะครับสังเวียนที่จะใช้ฟาดแข้งก็ไปกันแบบ full team เลยครับเดินทางไปถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลงซ้อมที่สนามแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เทรนเนอร์อย่างอันเชลตินั้นก็ระดมนักเตะชุดใหญ่ไปเลยครับมีประตูเข้าไปเสริมซึ่งจะรับบทมือ 3 ของทีมในฤดูกาลนี้นั่นคือหลุยส์โลเปสนะครับประตูจากทีมกัสติยาของเรอัลมาดริดเอง จาก 25 รายชื่อนักเตะที่ มาดริดยกพลไปครับก็สภาพความพร้อมเต็มที่เลยครับคาดว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์และก็โอเรเลียงชัวเมนี่นั้นน่าจะได้ประเดิมสนามแต่อาจจะต้องสตาร์ทที่มานั่งสำรองนะครับ ความพร้อมของมาดริดคือพวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพเลยนะครับพร้อมจะจัดชุดใหญ่เลยสื่อในต่างประเทศก็คาดการณ์ว่าจะใช้ชุดที่ลงแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศที่เอาชนะลิเวอร์พูลได้เป็นชุดออกสตาร์ทเลยครับ นำโดยประตูอย่างติโบกุกตัวนะครับด้านขวาเป็นคาบาคาวครับคู่เซนเตอร์ใช้มิลิเตาและอาราบ้าฝั่งซ้ายเป็นเมนดี้ขณะที่แดนกลาง3คนครับลูก้าโมดิชคาเซมิโร่และโทนี่โครส แนวรุกฝั่งขวาใช้วาเวเด้ครับฝั่งซ้ายเป็นวินิซิอุสจูเนียร์และก็หน้าเป้าแน่นอนครับเทพเบนซ์คาริมเบนเซม่า ส่วนทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับพวกเขาเพิ่งจะเสียฟิลิปคอสติชไปให้ยูเว่นะครับก็ต้องหาตัวอื่นเข้ามาทดแทนในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายแหละครับซึ่งคอสติชเองเป็นกำลังสำคัญช่วยให้แฟรงก์เฟิร์ตนั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าคัพในซีซั่นที่แล้วมาได้นะครับ คู่นี้ลงเล่นช่วงเวลา 2 นาฬิกานะครับบีนสปอร์ตทางทรูวิชั่นถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันครับ ไปกันที่เรื่องราวของบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ มาร์คอังเดร แทร์สเตเกนก็แสดงสปิริตเลยครับ ลดค่าจ้างเพื่อช่วยให้บาร์เซโลนาได้ลงทะเบียนนักเตะได้ มาร์คอังเดร แทร์สเตเกนครับผู้รักษาประตูชาวเยอรมันของบาร์ซ่าก็ยินดีจะลดค่าเหนื่อยเพื่อช่วยเหลือสโมสรนะครับ เนื่องจากว่าสโมสรนั้นมีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนนักเตะใหม่ ก็พยายามจะให้ทันก่อนจะลงเล่นกับราโยบาเยกาโนในช่วงวันเสาร์นี้แหละครับ รายงานจากมูโดดิปอร์ติโวนะครับบอกว่าทางด้านของบาร์ซ่านั้นพยายามจะทำทุกวิถีทางเลยครับที่จะลงทะเบียนนักเตะให้ทันก่อนเกมแรกที่จะเจอกับราโยบาเยกาโนตอนนี้พูดคุยกับนักกีฬาหลายคนนะครับรวมไปถึง 2 ผู้เล่นอาวุโสทั้งเซอร์กิโอ บุสเกตและเคลาดปิเก้ ตามรายงานของมูนโตดิปอร์ติโวครับบอกว่าแทร์สเตเกนนั้นเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่บาร์ซ่ากำลังหารือให้ลดค่าจ้างเช่นเดียวกัน โดยนายทวารวัย 30 ปีก็เต็มใจที่จะลดค่าเหนื่อยเพื่อช่วยเหลือสโมสรนะครับเพื่อเปิดทางให้สามารถลงทะเบียนนักเตะใหม่โดยเฉพาะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ราฟินญาและชูกุนเด้ได้ แทร์สเตเกนนั้นย้ายมาจากกลัดบักนะครับมาค้าแข่งกับบาร์ซ่าตั้งแต่ปี 2014 แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าจ้างสูงเป็นลำดับต้นๆของสโมสรนะครับแต่แทร์สเตเกนเองก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือสโมสรแล้วครับแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าจะลดเงินเดือนให้เท่าไหร่แต่ว่ามีข่าวว่าลดให้แน่นอนเพื่อช่วยเหลือสโมสรครับ ปิดท้ายที่เรื่องราวของตลาดนักเตะนะครับไปดูอเล็กโมเรโน่นะครับเจ้าตัวบอกว่าได้ปฏิเสธการย้ายไปค้าแข้งให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์แม้ว่าเรอัลเบติสจะตอบรับข้อเสนอของฟอเรสต์ไปแล้วก็ตามนะครับ แบ็กซ้ายวัย 29 ปีจากเรอัลเบติสนะครับอเล็กซ์โมเรโน่โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมนะครับบอกปัดการย้ายไปค้าแข้งกับฟอเรสต์ในนาทีสุดท้ายเลย แม้ว่าก่อนหน้านี้นั้นเซลตาบิโกจะรับข้อเสนอจำนวน 9 ล้านปอนด์นะครับที่ทีมเจ้าป่าจากอังกฤษนั้นยื่นซื้ออเล็กซ์โมเรโน่มาแล้วครับ นักข่าวอย่างจอห์นเพอร์ซี่จากเดลี่เทเลกราฟนะครับรายงานก่อนหน้านี้ว่าฟอเรสต์นั้นบรรลุข้อตกลงกับเรอัลเบติสนะครับในการดึงโมเรโน่ไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 9 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายกลายเป็นโมเรโน่เองครับที่ปฏิเสธที่จะย้ายไปค้าแข้งที่อังกฤษ โดยโมเรโน่นั้นได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมบอกว่าสวัสดีแฟนๆเบติสนะครับ ผมต้องบอกข้อความนี้กับคุณนะครับแล้วก็บอกว่าเบติสนั้นเป็นบ้านของผมต่อไปในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวยังได้บอกว่าก็เป็นความจริงครับที่สโมสรและตัวเขาได้รับข้อเสนอในการย้ายไปร่วมทีมอื่นขอบคุณสำหรับข้อเสนอที่สนใจในตัวเขานะครับแต่หลังจากที่เขาประเมินแล้ว ทั้งตัวเขาเองและก็เรอัลเบติสตัดสินใจที่จะทำงานร่วมกันต่อไป ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจอยู่ต่อกับทีมนะครับสำหรับอเล็กซ์ โมเรโนแบ็กซ้ายวัย 29 ปีของเรอัลเบติส นี่เป็นสรุปข่าวบอลสเปนใน insight บอลสเปนประจำวันนี้นะครับ พูดคุยกันได้ผ่านทางคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ และหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหวทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ